เรียนคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายชลากรบุษบัน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวัดลังงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครสวรรค์เขต1ได้ขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ได้ริเริ่มพัฒนานวัตกรรม ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 สภาพปัญหาของโรงเรียนวัดลังงาม ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ดูได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำลง แสดงให้เห็นว่านักเรียนยังขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ บางกิจกรรม นักเรียนไม่ค่อยได้ทำการทดลอง สืบเนื่องมาจากมีวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่พร้อม สารเคมีที่ไม่เพียงพอ แต่ในบางเนื้อหาก็ได้ทำการทดลองนะครับ ปรากฏว่านักเรียนชอบที่จะเรียนรู้ เพราะว่านักเรียนได้สัมผัสจากประสบการณ์จริง ก็จะเกิดความสนุกสนาน อยากที่จะเรียนรู้ ดังนั้นกระผมจึงอยากจะพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และส่งเสริมพฤติกรรมการเรียนรู้เชิงบวกของนักเรียน นวัตกรรมที่ใช้ก็คือ แผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ Inquiry Method หรือ 5E และชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์เรื่องการนำความร้อนของวัสดุ มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียน การสอนวิทยาศาสตร์แบบ Active Learning ช่วยให้นักเรียนมีความสุข ความมั่นใจเมื่อได้นำศักยภาพและความถนัดของตนเองออกมาใช้มากที่สุด ดังนั้นนักเรียนจะสนุกกับการเรียน กระตุ้นหรือเร้าความสนใจของนักเรียน ให้สนุกกับการเรียนมากขึ้น เปลี่ยนจากห้องเรียนที่คุณครูพูดอยู่คนเดียว มาเป็นห้องเรียนที่ทุกคนมีบทบาทกันทั้งหมด ส่งผลให้นักเรียนรู้จักตนเองมากขึ้น กล้านำเสนอ กล้าแสดงความคิดเห็น มีความคิดสร้างสรรค์ และมั่นใจกับสิ่งที่พูด ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในห้องเรียนทำให้ห้องเรียนมีชีวิตชีวา การเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน เป็นรูปแบบของการเรียนรู้ที่เน้นให้นักเรียนมีประสบการณ์ตรง มีการเรียนรู้ โดยครูคอยอำนวยความสะดวกและสนับสนุนทำให้นักเรียนสามารถค้นพบความรู้ หรือแนวทางการแก้ปัญหาด้วยตนเอง อย่างอิสระ ซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะครับ ขั้นที่ 1 ครับ ขั้นสร้างความสนใจ engagement ในขั้นนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรม ฝึกสมองซีกซ้ายและซีกขวา กระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียน โดยเราจะใช้กิจกรรม ยาหย่าย่าแฮปปี้ยาหย่าย่าให้เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของนักเรียน ครูแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มครับ โดยคละความสามารถ เก่ง ปานกลาง และก็อ่อน จากนั้นคุณครูทบทวนความรู้ที่เรียนมาแล้ว โดยใช้คำถามและกระตุ้นความสนใจของนักเรียน โดยให้นักเรียนดูภาพภาชนะ ใส่น้ำร้อนและช้อนครับ ครูใช้คำถามเพื่อทบทวนความรู้ ทักษะ หรือประสบการณ์เรียนของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความตั้งใจและเกิดความสนใจมากขึ้น นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ได้ เกิดทักษะการคิด การสื่อสาร มีการเชื่อมโยงบทเรียนคาบที่แล้ว กับเนื้อหาในคาบเรียนนี้ครับ ต่อไปเป็นขั้นที่ 2 นะครับ ขั้นสำรวจและค้นหา exploration ขั้นตอนนี้นะครับ ครูจะแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้กับนักเรียน นักเรียนจะลงมือปฏิบัติกิจกรรมกลุ่ม เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ครับ ตัวแทนออกมารับอุปกรณ์การทดลองหน้าชั้นเรียน เป็นสิ่งที่คุณครูเตรียมไว้ให้ จากนั้นให้นักเรียนต่อชิ้นส่วน วัสดุชนิดต่างๆ กับจุกยาง เข้ากับภาชนะใส่น้ำร้อน นักเรียนตั้งสมมติฐานและออกแบบการทดลองเองนะครับ ในช่วงนี้นักเรียนก็จะทำกิจกรรม ได้ทำการทดลอง กลุ่มที่ต่อชิ้นส่วนวัสดุกับภาชนะเสร็จแล้ว คุณครูจะเติมน้ำร้อนในภาชนะให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ในช่วงนี้คุณครูจะรอผลลัพธ์ครับ นักเรียนทดสอบการนำความร้อนของวัสดุเสร็จแล้วทำการสังเกตและบันทึกผลว่ามีวัสดุใดที่ทำให้หยดเทียนเปลี่ยนแปลง และวัสดุใดบ้างที่หยดเทียนไม่เปลี่ยนแปลง ครูคอยเดินดูรอบๆ คอยอำนวยความสะดวกให้คำแนะนำเพิ่มเติม ช่วงนี้นักเรียนจะชอบมากเลยครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะช่วยกัน มีการทำงานเป็นทีม รู้จักการวางแผน การแก้ปัญหา และเกิดทักษะการสังเกต การกำหนดและควบคุมตัวแปร การตั้งสมมุติฐาน การลงความเห็นจากข้อมูล ส่งผลทำให้เกิดการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และส่งเสริมพฤติกรรมการเรียนรู้เชิงบวกของนักเรียน ขั้นที่ 3 นะครับ ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป explanation ขั้นนี้นักเรียนได้ข้อมูลความรู้อย่างเพียงพอแล้ว จากการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติ จึงนำความรู้ที่ได้มาวิเคราะห์ และนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน อย่างเป็นระบบน่าสนใจ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ครูบันทึกผลการทำกิจกรรมบนกระดาน และตรวจสอบกับนักเรียนในทุกกลุ่ม ว่าได้ผลการทำกิจกรรมเหมือนกันหรือไม่ หากมีกลุ่มไหนที่ได้ผลการทดลองคลาดเคลื่อน แนะนำให้นักเรียนกลุ่มนั้นทำกิจกรรมใหม่อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นคุณครูก็จะใช้คำถามเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในชั้นเรียน ส่งผลให้เกิดการสื่อสารโดยการพูด การเขียน ทักษะการคิดวิเคราะห์ กิจกรรมนี้เป็นการส่งเสริมทักษะศตวรรษที่ 21 ด้านการสื่อสาร และด้านการร่วมมือกันการทำงานเป็นทีม นักเรียนมีทักษะการลงความเห็นของข้อมูล ว่าวัสดุใดนำความร้อน และวัสดุใดไม่นำความร้อน นักเรียนจะมีความยืดหยุ่น การคิด หรือการคิดเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ขั้นที่ 4 นะครับ ขั้นขยายความรู้ elaboration ขั้นนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมมือกันระดมความคิดทำแผนผังความคิด เรื่องการนำความร้อนของวัสดุที่สนใจเพิ่มเติม ลงในกระดาษรูป โดยช่วยกันอภิปรายว่าวัสดุแต่ละชนิดสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร นักเรียนได้ฝึกการใช้ความคิดให้เป็นระบบมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นการนำความรู้ไปเชื่อมโยงกับความรู้เดิม หรือแนวคิดที่ได้จากการค้นคว้าเพิ่มเติม นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอหน้าชั้นเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมชื่นชมผลงานของเพื่อน และให้นักเรียนนำสติกเกอร์ไปติดบนผลงานของเพื่อนที่นักเรียนชื่นชอบ คุณครูมอบรางวัลให้แก่นักเรียนที่ได้รับสติกเกอร์มากที่สุด และกล่าวชื่นชมนักเรียนทุกกลุ่มที่ทำงานจนสำเร็จ การใช้การประเมินโดยเพื่อน นักเรียนจะรู้สึกผ่อนคลาย เชื่อใจกันไม่อคติ เพื่อการให้ข้อมูลย้อนกลับ ซื่อตรงเป็นเชิงบวกที่เป็นประโยชน์ สามารถพัฒนานักเรียนให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน อันนำไปสู่การให้ข้อมูลย้อนกลับให้เกิดขึ้นได้ครับ ขั้นที่ 5 นะครับ ขั้นการประเมินผล evaluation คุณครูจะต้องประเมินผลนักเรียน ซึ่งการประเมินผลของนักเรียนที่ประเมินโดยคุณครูนั้น สามารถประเมินด้วยกระบวนการต่างๆ ว่านักเรียนมีความรู้อะไรบ้าง มากน้อยเพียงใด มีทั้งนักเรียนประเมินตนเอง เพื่อนประเมินเพื่อน หลังจากจบคาบเรียน เมื่อคุณครูตรวจผลงานเสร็จแล้ว ก็จะแจกคืนนักเรียน เพื่อนักเรียนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ครั้งต่อไป ครูมอบหมายให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้เกี่ยวกับการนำความร้อนของวัสดุไปสร้างและออกแบบชิ้นงาน โดยกิจกรรมที่ 3 นะครับ ในชั่วโมงกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่ออธิบายการนำความร้อนของวัสดุ โดยเชื่อมโยงกับความรู้เดิมในเรื่องวัสดุและสสาร ที่เคยเรียนผ่านมาแล้ว แนะนำผลงานของตนเองมานำเสนอหน้าชั้นเรียนในสัปดาห์หน้า นอกจากนี้ผลงานของนักเรียนสะท้อนให้เห็นว่านักเรียนสามารถอธิบาย เปรียบเทียบ และยกตัวอย่างการนำความร้อนของวัสดุชนิดต่างๆ ได้ด้วยตนเอง นักเรียนสามารถนำความรู้ต่างๆ ที่ได้ไปสร้างชิ้นงานที่น่าสนใจ และสามารถสื่อสารโดยการพูด เขียน มีการนำเสนอผลงานที่น่าสนใจ มีความเข้าใจง่าย ซึ่งเป็นผลจากการที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ผลงานนักเรียนสะท้อนให้เห็นถึงการเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิมในเรื่องวัสดุและสสาร กระผมขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาในการดูผลงานของกระผม นายชลากร บุษบัน ครูโรงเรียนวัดรังงาม ขอขอบพระคุณครับ